เฮ้ยไหนขอดูคนในรูปหน่อยดิ
นี่ครับ
คนในรูป
นี่
แล้วมึงดูตัวจริง
อันนี้อาบน้ำแล้ว
เจ มึงมาเรียนเจมึงมาเรียนคอมหรือมึงมาชักว่าว
ชักว่าว
ผู้ชายคนนี้ขี่หีมาเกิดกำเนิดมาเพื่อซี่เพียงสิ่งเดียว เขาคือยอด
อันนี้คือคอมอยู่อย่างนี้กระดาษชื่ออยู่นี้ แล้วมึงนั่งตรงนี้ ชัดเจน
อันนี้คือแบบเปลี่ยนที่ไงเออเปลี่ยนที่ที่บ้านมันแบบจำเจแล้วชักว่าว
อ๋อ โอ้โหแล้วมึงเอาที่แบบว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
เราเป็นคนแบบไม่กลัวใคร
เป็นคนเปิดเผย
เออ
ระวังระวังแบบว่า
ไอ้เหี้ย
ระวังแบบระวังมีเสียงป๊าป๊าขึ้นมานะ
ไม่มีหรอกคุณคิดมากไปเอง
พี่แกก็ตึงเกิน
แล้วพี่จะถ่ายเหรอวะพี่ถ่ายเหรอวะ
ผมถ่ายคนดังครับ
โอ้ เออช่วงนี้ดังแล้วเรียกก็ไม่ยิงหรอกเออ
ไม่ใช่ครับเขาไปกินหมูดิบมา
เฮ้ยหูดับ ไม่ใช่เราดังแล้วเราแบบเราไม่ท้อกับคนไม่ดังเว้ยเราท้อกับคนดังๆ
โจมตีแล้วโจมตีแล้ว
โอ้โอ้โอ้ทำไมเลือด
เกือบตายเหี้ยเกือบตาย จินตลาเมืองวาดาน
มึงถ่ายแบบกูกลัวเลย
ดาราท่านหนึ่ง โดนจับตามองตลอดเลย
จะบอก พอแล้ว
มึงมีใบอนุญาตยังเป็นกระเทยมีใบอนุญาตยัง
เดี๋ยวมีใบอนุญาต
เอาใบอนุญาตมา
ไม่มีไม่มีเป็นกระเทย
มึงเป็นกระเทย
อ้าวคุณคอนเป็นกระเทย
เป็นกระเทยต้องมีใบอนุญาตนะคะรู้ไหม
อย่าถ่ายครับ
เป็นกระเทยต้องมีใบอนุญาตนะคะ
กระเทย
ดอบบี้
ดูคนว่างนี่ เราดับบี้คนนั้นตัวเหี้ยเลย
ดอบบี้สีตก
ไอ้เหี้ย
คุณ
ค้างเสี่ยวครับจะค้างเสี่ยว
คุณรู้ไหมว่า
โอ้ยน้ำมูกคุณจะอะไร
อะไรของคุณหายไป
อะไรครับ
คุณคิดว่าอะไรของคุณหายไป
โอ้ย อะไรนี่มาครับคุณ
คุณคิดว่าอะไรของคุณหายไป ในร่างกายคุณ โอเค มันยังไม่รู้เว้ย
วะ ถามจริง นี่อะไรวะ นี่อะไรหายวะ
มึงคิด มึงคิดว่ามึงคิดไม่ถึงอะ
อะไรวะ ตัวหาย นี่อะไรหายวะ ข้าว
เพื่อน
อะไรครับคุณผมไม่รู้
คุณรู้ไหมว่าอะไรหายไป
อะไรครับ
ทุกคนมีแต่คุณไม่มีอ่ะ
คุณมีอ่ะทำไมคุณไม่มี
อะไรอ่ะ
ติดบาคุณเนี่ยหายไปไหนอ่ะติดบาคุณ
อ๋อมันหายไปอยู่ในตู้แล้ว อะไรคืออะไรครับคุณคืออะไรฮะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เลย
มึงไม่รู้จริงๆดิ เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้แม่งแต่ละอย่างให้มันลืม หมวกยังอยู่กับกูเลยเนี่ย
มันไม่รู้ตัวเก็บไว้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  มันยังไม่รู้ตัว
ไปเพื่อนกูแม่งสุดยอด
มันยังไม่รู้ตัวอยู่มันทดสอบมันเอาลืมแล้ว
เป็นไปได้ไงวะแค่นี้ไม่รู้ตัวอยู่
ผมไปไหนวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตั้งนานกว่าจะรู้ตัวไอ้สัส
คุณขโมยหมวกกูไปเหรอ
ไม่ได้เอาหมวกคุณไปครับใจเย็นครับผมไม่ได้เอาหมวกคุณไป
คุณครับคุณ
ผม
มาอะไรกัน
แก
คุณเลยที่โลกคุณเลยที่โลก
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าเสียงอาจารย์พงศวัสดิ์ไอ้สัส
โอเค
ตอนเนี้ยตอนแรกมันมีแค่อย่างเดียวตอนนี้มีสองอย่างแล้ว
เออ
ตอนนี้สองอย่างแล้วคุณทำอะไรหายบ้างคุณรู้ตัวไหม
แป๊บนึงครับขอเวลาเจ็บก่อน โอ้ตากูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโทรศัพท์มึงเต็มตากูเลยกูจะฟ้องร้องแน่ไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงต้องจ่ายค่าเสียหาย
ฟ้องแน่มึง
ของคุณตอนนี้ของคุณหายไปสองอย่างละ
ใช่ครับโทรศัพท์ผมรู้ไอ้เหี้ยกูได้ทิ้งมันไว้กับพวกเหี้ยนี่เลย แล้วมันอยู่ไหนครับคุณ
อะไร
มันอยู่ไหน
อะไร
อะไรอยู่ไหน
หมวกผมนะ
ผมไม่รู้
อยู่โคตรใกล้
โคตรใกล้ ตูดกูหรอ
มึงเก็บไว้ตรงไหนก่อนไอ้เหี้ย
ได้คือแล้วอย่างหนึ่ง
อันนี้เริ่มไกลแล้วพอมันเดินไปเนี่ยไกลแล้ว
เออเริ่มไกลแล้วเดินไปมันไกลแล้ว
เริ่มไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว
อ๋อนี่ไง
ไอ้เหี้ยกว่าจะรู้ตัว เปล่าแค่
อ๋อ
ลูกเนียน อันนี้เรียกว่าลูกอะไรครับ
ลูกเมน
เขียนนี่ลูกเมนนี่นั่นลูกอะไร ลูกเอ้ย ชนที่นี่ตอบถูกนะวันนี้ ชนที่นี่ถูกต้องลูกมันเรียกว่าลูกย่อย circuit breaker นะครับนะ
ช็อตตลอด
ฮาดาฟังนะลูกนะ ถ้ามีคนตอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไปขัดจังหวะการตอบมันเนี่ยมันไม่ได้ดูดีนะลูกมันดูเหี้ยไปเลยนะลูกจำไว้ มันไม่ได้เฟี้ยวนะลูกนะ สมมติว่ามึงกำลังพูดสักอย่างหนึ่งแล้วเพื่อนมึงขัดขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกมึงจะเหมือนแบบว่าอะไรวะทำไมต้อง shot feel กูด้วย นะครับ
วิ่งไปเปิดเลย
จำไว้นะเพราะงั้นเวลาเพื่อนตอบหรือเพื่อนพูดอะไรไม่ต้องแหลมนะลูกฟังนะครับ นอกจากความรู้จะไม่ได้แล้วเนี่ย ยังไม่ได้เหี้ยอะไรด้วยยังโดนกูด่าด้วยนะครับ ฟังนะครับนะฟังนะลูกฟังก่อนนะ ฟังเพื่อนก่อนนะครับ เข้าใจไหม ฮะ
อ้วน
อ้วนใช้ไก่แบงค์ไม่ใช่กู
ไอ้แบงค์ตลอด
ฟังนะครับนี่เรียกว่า busbar อันนี้เรียกว่าลูกอะไร ลูกอะไรวรชัยลูกอะไรลูกเนี้ย อ้าวไม่รู้มึงลุกเลย
ลูกแฝดไอ้เหี้ยใครลูกแฝดวะ
ธันวา อันนี้ลูกอะไร
ลูกพ่อ
ลูกย่อยอันนี้ลูกอะไร ลูกอะไรนะ ตอบดังๆตอบดังเมื่อกี้ตอบถูกแล้ว ไม่ไอ้ลูกอะไรนะ เออลูก main ลูก main circuit breaker ลูกย่อย circuit breaker นี่บาร์อะไรบาร์อะไรนี่บาร์อะไรครับ
บาลาส
บาเทนเนอร์บาเทนเนอร์
bar neutral อันนี้บาร์อะไรครับนี่บาร์อะไร bar ground นี่เรียกว่าหลักอะไรครับ
หลักดินหลักกิโล
ไอ้ชิบหาย หลักดินลูกเขาเรียกว่าหลักดิน
หลักกิโล
อันนี้สายอะไรลูกนี่สายอะไรครับสายอะไร
ไปดิ
สายกาวหรือเรียกว่าสายดินตามภาษาบ้านๆนะครับสายกาวหรือว่าสายดินนะครับอันนี้เรียกว่าหลัก
เ
ดินหรือว่าหลักกาวนะครับนะคล้ายๆกัน
กิโล
ใครนะ หลักดินหรือว่าหลักกาวสายดินหรือว่าสายกาวนี่ลูก เมนอันนี้ลูก ย่อยอันนี้บาร์อะไร อันนี้บาร์อะไร บาร์กาวสายไฟที่จะไป
มึงเจอกูย่ำแน่ โอ้ยโอ้ย
จานลาบเนื้อนะลาบเนื้อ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 นะลาบเนื้อนะ
เออทักสุดคนสักที
นะ ไอ้เหี้ย
ถูกเธอย่ำยีเหยียบสวง บอกว่ารักหมดใจทั้งดวงเพิ่งรู้ว่าเธอแค่หลอกกัน ช่างร้ายเหลือเกินคนงามสามวัย